สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สี่ พฤษภาคมนะคะ คุณได้ราชินีถือเหรียญ ส่วนเขาเป็นสามดาบนะคะ วันนี้นะคะคุณมังกรเองเนี่ยอยากจะให้ความสัมพันธ์กลับมา healthy เหมือนเดิมนะคะ อยากให้ความรู้สึกดีๆกลับมาแล้ว คุณพร้อมนะที่จะเป็นฝ่ายเสียสละ หรือว่าพร้อมที่จะเป็นฝ่ายง้อแฟน ตัวแฟนคุณเนี่ยยังได้สามดาบอยู่นะคะ ไม่มองว่าเขายังมีเรื่องที่ไม่สบายใจอย่างมากอยู่เลยนะคะ ดังนั้นถ้าคุณจะอยากจะปรับความเข้าใจกับเขาเนี่ยอาจจะต้องให้เวลาเขาสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าวันนี้เขาไม่พร้อมเขายังไม่อยากคุยต้องให้เวลาก่อน อย่างไรก็ตามสิ่งที่เปิดมาได้อีกสองใบก็คือ attraction นะคะ แล้วก็ compromise มันแปลว่าเขาและคุณเนี่ยยังมีความรักต่อกันนะคะเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าปัญหามันอาจจะยังแก้ไขไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ ต้องให้เวลากัน compromise หมายถึงการสามารถประนีประนอมกันได้ค่ะ ในอนาคตนะคะยังมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจนะคะ ก็อย่าใจร้อนแล้วกันนะ